ความวุ่นวายแถวนี้ เข้าใจไหม
โอ้ยโอ้โหอะไรกันคำก็ก่อกวนสองคำก็สร้างปัญหาอย่างนี้มันได้ไงเราผู้กอง
โอ้ย
นี่นะถ้าใครเขาไม่รู้อ่ะเขาจะคิดว่าพวกผมมาเลวร้ายแค่ไหน
ใช่
ใส่ความกันชัดๆเนี่ยใส่ความกัน
แม่งน่าเบื่อหน่าย
อ้าวเบื่อหน่ายแล้วมาทำไม นี่หูแดง ว้ายไม่ใช่เธอ เรียกเด็กมานี่
ท่าทางว่าเป็นคนดีนี่
ตามทุกที่เลยนะ หมูแดง เดี๋ยวพี่ให้ตังค์ไปกินขนมเอาไหมนะให้ตังค์ไปกินขนมลูก
ไม่ต้องหรอกค่ะ แม่หมูให้ค่าขนมเยอะจะตายวันละตั้ง25 บาท
อ้าว
จะซื้ออะไรก็ไม่ต้องขอใคร
ใช่ใช่นี่ อย่าดูถูกศักดิ์ศรีคนอื่นนะฮะคนอื่นเขามีศักดิ์ศรีเหมือนกันเข้าใจไหม
นี่แล้วมาที่นี่จะเอาอะไร
<laughs> ไม่ได้มาเอาอะไรเพียงแต่ว่าจะมาเตือนนี่สารวัตรคนเราเนี่ยนะมันแก่แล้วนะคนแก่ก็ควรที่จะอยู่ส่วนแก่อย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนโดยเฉพาะเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิงสุรัตน์มีอะไรกับเด็กผู้หญิงเลยคะ คุณสุรัตน์
นี่มาลา
ค่ะ
นี่อย่ายุ่งเรื่องคนอื่นได้ไหม
ไม่รู้
นี่มันเรื่องส่วนตัวเอาตามกันมา
นี่ฉันเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะเขามาร้องเรียนถึงโรงพักฉันต้องเคลียร์ปัญหาให้เขาคุณโสรัตน์หยุด คุณค่ะ
อะไรคะ
คุณโสรัตน์ทำอะไรหนูหรือเปล่าคะหนูมีปัญหาอะไรหนูบอกนะ
เปล่าค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ ไม่บอกค่ะ
หนูบอกนะได้หนูไม่ต้องกลัวนะคะ
นี่ เจ๊อ้วน
น้าใจดีค่ะอย่าหนูฉันพูดกับเด็กเอง
เจ๊อ้วน นี่เจ๊อ้วนเจ๊อ้วนอยากรู้ความจริงใช่ไหมถ้าเกิดเจ๊อ้วนอยากรู้ความจริงนี่ถามเขาเขาจะรู้ดีมากเลยโอ้นี่ที่ผมมานี่ก็เพราะเรื่องนี้แหละเฮ้ยไปเว้ยบรรยากาศโรงพักแม่ไม่ไหวเว้ยร้อนอบอ้าวน่าเบื่อ
ค่ะ ได้
ไม่บอกค่ะ ไม่มีปัญหา
ไป
หนูต้องบอกนะก่อนสิคะมีอะไรบอกนะก่อนได้นะจะได้ช่วยเหลือค่ะ
เลยค่ะ
โอ้ยสันนิบาต
คุณสุรัตน์ค่ะคุณสุรัตน์มีปัญหาอะไรบอกอมราสิคะอมราช่วยได้ทุกอย่างคุณสุรัตน์ค่ะบอกอมราสิคะ
อะไร โอ้ย โอ้ฉันบอกว่านี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันไม่ใช่จะไม่ชอบตอนรู้ตอนเห็นเรื่องชาวบ้านเขา
คุณสุรัตน์
ไม่มีอะไร
คุณกองบอกสิคะคุณสุรัตน์มีปัญหาอะไรกับเด็กคะมันเรื่องอันตรายนะคะเราเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ผมมีธุระฮะ
ผู้กองบอกสิคะ แต่ที่เธอรู้นี่เธอต้องบอกฉันสิว่าคุณโสรัตน์ไปทำอะไรกับเด็กไว้ ฉันไม่รู้ฉันไม่รู้ คุณโสรัตน์บอกอมราสิคะ อมราจะได้ช่วยเหลือคุณโสรัตน์ได้
เด็กๆก็อย่างเงี้ยพี่ ทำอะไรไม่ค่อยคิด พี่โสอย่าไปสนใจเลยฮะ
ไม่ต้องห่วงนะ ฉันน่ะทำใจได้แล้ว เราไม่ดีเองไปหลอกเขาก่อน แต่ ความจริงนะ โดนให้เด็กพวกนี้ด่าก่อนก็ดีเหมือนกันนะ เวลาไปโดนคุณวิชุดาด่าจะได้ไม่งงไง ฉันบอกไปแล้วฉันเข้ากับสังคมของเด็กพวกนี้ไม่ได้ เห็นไหม
พี่โสพูดกับคุณแหววบ้างหรือยัง
ยัง แต่แก
ยัง
เห็นเฮียเขาบอกว่า คุณวิชุดาหนีไปอยู่บ้านสวน แกน่าจะไปปรับความเข้าใจกับเขานะ
ปรับอะไรอะพี่ ผมบอกว่าผมเป็นเสือมืด อะไรอะไรมันยิ่งแย่กว่านี้อีกอันนี้ วิชุดาไม่ใช่คนที่จะยอมอะไรง่ายๆนะพี่ แค่นี้เขาก็เกลียดขี้หน้าผมเต็มทนแล้ว
แกมันก็คิดอย่างเงี้ย โอ้นี่ จีบผู้หญิงมันต้องหน้าด้านหน่อยสิว่า โถ่เอ้ย คุณวิชุดาไม่ใช่คนที่หาง่ายๆนะจะบอกให้ อะตามใจ ทำใจเย็นเดี๋ยวก็เหอะ
อุ้ย เออสวัสดีครับ
สวัสดี นั่งสิ
ฮะ ขอบคุณครับ
เอ้ยไม่ต้องยกมือไหว้บ่อยๆก็ได้นะ
ครับ
ผมคงอายุมากกว่าคุณไม่เท่าไหร่มั้ง
ครับ แล้วคุณสยามนัดผมมาทำไมฮะเนี่ย หรือจะมาคุยเรื่องคุณโสรัตน์ที่พวกเราไปในวันนั้นเปล่าครับ
ไม่เปล่า
เปล่าแล้วฮะ แล้วคุณไม่กินอะไรเหรอครับ
ไม่ผมไม่หิวนะ
ฮะ
ผม มีเรื่องอยากจะคุยกับคุณนิดนึง
คุยเรื่องอะไรครับ
ก็ เรื่องเกี่ยวกับวิชุดา ไงพักนี้เจอเขาบ้างไหม
อ๋อ ตอนนี้เขาไปอยู่บ้านคุณหญิงป้าเขาฮะคุณหญิงสมสวัสดิ์นะฮะ เห็นเขาบอกว่าเปิดเทอมเมื่อไหร่ถึงจะกลับบ้านนะครับ
เหรอ เอ๊ะทำไมเขาถึงต้องย้ายไปอยู่ที่นั่นด้วยอ่ะ
เฮ้ย นี่คุณไม่รู้หรือคุณแกล้งถามผมแน่เนี่ย เขาก็เบื่อพี่ชายคุณนะเด้ที่ตามเธอไม่มีวันสิ้นสุดเลย อันที่จริงนะผมว่านะ คุณโสรัตน์น่าจะไปหาคนอื่นได้นานแล้ว
เขาบอกคุณเลยว่าเขาเข้าไปอยู่บ้านป้าเพราะเรื่องนี้อ่ะ
เปล่า แหมเรื่องแค่นี้คุณดูไม่ออกยังไงผมเป็นเพื่อนวิมาตั้ง กี่ปีแล้วผมดูแป๊บเดียวผมก็รู้แล้ว ก็พี่ใหญ่อะเด้ เขา สนับสนุนพี่ชายคุณจะตายไปเดี๋ยวก็ ให้วิทย์ไปเที่ยวกับพี่ชายคุณมั่งเดี๋ยวก็ให้ไปมั่นมั่ง เนี่ยวิทย์เขาบอกผมนะเขาบอกว่าเขาเรียนจบเมื่อไหร่นะเขาไปหางานทำต่างจังหวัดจะได้จบเรื่องยุ่งๆนี้สักที
นี่วิทย์ เสียดายนะวันนั้นนะไม่ไปเห็นหน้าตาโสรัตนะโอ้โหไม่อยากจะพูดเลย
หน้าเหมือนหมาป่วย
ป่วยหนักด้วย
นี่ ทีหน้าทีหลังอย่าทำอย่างนี้อีกนะถ้าเกิดเขาเอาเรื่องขึ้นมาแล้วจะเดือดร้อน
อะไรเอาเรื่องอะไรก็เราไม่มีเรื่องอะไรกับเขานี่ขอโทษนะโรงพักนี่ของสาธารณะนะครับใครก็สามารถที่จะเดินเข้าไปอยู่บนโรงพักได้ตรงนั้นนะทำไมเหรอ
แต่วันนั้นน่ะพี่ตู่ก็เก่งจริงนะพี่วิทย์ทำเอาพวกนั้นน่ะจ่อยไปเลย
แหมนี่ของมันแน่อยู่แล้ว
แล้วเมื่อกลางวันนะ คุณสยามเขายังนัดเราไปกินแฮมเบอร์เกอร์ด้วย
โอ้โห
งั้นเหรอ
นี่แล้วถล่มเขาจนหมดตัวป่ะ
ถล่มว่าบ้าอะไร ไปแล้วจ่ายเงินเองโธ่ เขายังถามคุณวิทย์ด้วยแหละ
ถามทำไม
ถูกก็ถามแทนคุณโสรัตน์นี่แหละพี่วิทย์
ถ้าทางเขาจะเป็นห่วงนิดหน่อยนะ เขาถามว่า เป็นไงพบกับวิทย์บ้างไหมเป็นไงสบายดีหรือเปล่าแล้วทำไมถึงหนีมาที่บ้านสวนเนี่ย
แล้ว หมูหวานว่ายังไงอะ
ก็พูดไปตามความจริงเลยบอกว่า หนีมาเพราะรำคาญพี่ชายเบื่อหน่ายมากไม่ยอมแต่งงาน
ดีดีพูดไปเลยพูดไปให้หมดเลยพูดไปให้มันสะใจไปเลยดี
แล้วพอหมูหวานพูดอย่างนั้นเขาตอบว่ายังไง
เขาไม่พูดอะไรเลยเขาเงียบ ไม่รู้คิดอะไรอยู่สงสัยเขาก็จะโกรธแทนพี่อะมั้ง
ชัวร์เอ้ยชัวร์อยู่แล้วชัวร์แหมไปด่าญาติเขาอะใครบ้างจะไม่หือฮะนี่แต่วิทย์ไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องห่วงเลยนะเรื่องนี้นะพวกเรานี่ช่วยกันเต็มที่เลยบอกไว้ก่อนเลยนะงานนี้ไม่มีเลิกลาอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ให้มันรู้ดีรู้ชั่วกันไปเลยนะพี่ตู้นะ
แหมชัวร์
ไม่กินเลย
วิทย์รู้นะว่าทุกคนเป็นห่วงวิทย์ แต่ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะ
อ้าว
วิทย์มาอยู่ที่เนี่ย ไม่ใช่เพราะคุณโสรัตน์หรอก
ถ้าไม่ใช่เพราะคุณโสรัตน์เพราะใคร
ฉันคิดถึงเธอ ตั้งแต่หัวค่ำจนสาสา
จนอุตสาสา
ด้วยเกิดความรัก ผุดขึ้น